ชาวไต้หวันน้ำตาร่วงเมื่อดูโฆษณาไทย ดูแล้วซึ้งทำให้รู้สึกรักแม่มากขึ้น สวัสดีครับ ท่านกำลังเข้าสู่ Fung Comment ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าครับ โฆษณาไทย Unfading Love รอยสักของแม่ของบริษัทไทยประกันชีวิตทำเอาชาวไต้หวันน้ำตาร่วงไปหลายคน โดยได้มีชาวไต้หวันท่านหนึ่งที่เป็นช่างสักได้แชร์โฆษณาเรื่องรอยสักของแม่ในอินสตาแกรมซึ่งมีชาวไต้หวันจำนวนมากเข้าชมคลิปโฆษณา และทำให้เกิดเหตุการณ์น้ำตาร่วงคาอินสตาแกรมไปหลายคน โดยช่างสักชาวไต้หวันต้นเรื่องได้กล่าวถึงโฆษณารอยสักของแม่ว่า เพิ่งเคยดูเรื่องราวเกี่ยวกับรอยสักที่ซึ้งใจที่สุด เลยเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดู คนทำโฆษณาไทยนี่เก่งจริงๆ โดยโฆษณาเรื่องนี้ผู้จัดทำได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องในโซเชียล เล่าเรื่องของแม่ที่มีอายุมากคนหนึ่ง ที่กำลังมีอาการของโรคอัลไซเมอร์และกลัวว่าตัวเองจะสูญเสียความทรงจำไป จึงตัดสินใจไปที่ร้านสัก แล้วให้ช่างสักลาย สักชื่อยารักษาโรคประจำตัวของลูก ที่ลูกต้องกินประจำบนแขนของแม่ เพื่อที่ว่าเมื่อแม่ไปซื้อยา แม่จะได้บอกคนขายที่ร้านขายยาได้ว่ามาซื้อยาอะไร สำหรับคลิปต้นทางแอดมินวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โดยชาวไต้หวันเมื่อได้ชมโฆษณานี้แล้วจะคิดเห็นกันอย่างไร ก่อนจะฟังเรื่องราวของวันนี้ ถ้าใครอยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่นคอยกวนใจ แอดมินขอแนะนำโปรแรงของ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาท หรือถ้าเป็นรายเดือนก็จ่ายเพียง หกสิบเก้า บาทเท่านั้น และพิเศษสุดๆ ใครอยากดูยาวๆเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช้ได้ สอง ปี โปรแรงขนาดนี้จำกัดจำนวนแค่ สิบ ท่านต่อวันเท่านั้นนะครับ รีบเข้าไปจับจองก่อนที่สิทธิพิเศษจะเต็ม สนใจติดต่อไปที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม แล้วอย่าลืมแจ้งว่ามาจากช่อง Fung Comment นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้รับบริการแบบพิเศษสุดๆเราไปฟังความคิดเห็นของชาวไต้หวันว่าคิดเห็นกันอย่างไรกับโฆษณา Unfading Love รอยสักของแม่ โดยความคิดเห็นแรกได้กล่าวว่า ฉันร้องไห้เลย นี่มันเป็นโฆษณาที่ยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เป็นเรื่องราวที่ดีจริงๆ ขอบคุณคุณแม่ทุกคนบนโลกนี้นะครับ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า โฆษณาของไทยไม่มีใครเทียบได้ โฆษณาไทยจะล้ำหน้ากว่าใครเสมอ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า การที่มีแม่คอยอยู่เคียงข้างคือความสุข ดูแล้วร้องไห้เลย คนไทยทำโฆษณาเก่งเกินไปแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เป็นเรื่องราวที่ซึ้งใจ หวังว่าจะมีเรื่องราวดีๆ ที่เป็นพลังงานบวกเกี่ยวกับการสักเยอะกว่านี้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ในโฆษณานี้มีหัวหอมลูกใหญ่ นี่เป็นช่วงเวลาที่ซาบซึ้งใจจริงๆ หัวหอมลูกใหญ่หมายถึงทำให้น้ำตาไหลเยอะ เหมือนกับตอนที่หั่นหัวหอมนั่นแหละครับ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พระเจ้าดูแลทุกชีวิตไม่ได้ จึงสร้างแม่ขึ้นมา แม่ก็คือพระเจ้าของทุกชีวิตนั่นเอง ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ชอบเรื่องนี้มาก น้ำตาไหลเลย นี่เป็นโฆษณาที่แม่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักเพื่อลูก กลัวว่าจะลืม จึงยอมไปสักชื่อยาไว้ที่แขนตัวเอง ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า โฆษณาเรื่องนี้ดีมากๆเลย แม้จะเคยดูแล้วครั้งหนึ่ง แต่ดูอีกครั้งก็ประทับใจ เรื่องราวดีๆแบบนี้เราควรส่งต่อกันไปเยอะๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันกำลังทำงานอยู่ พักดูเรื่องนี้แป๊บเดียว ตอนนี้ตาแดงไปหมดแล้ว จะอธิบายคนอื่นยังไงดี ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ฉันมากินข้าวหมูพะโล้ร้านเพิ่งเปิดใหม่ พอดูเรื่องนี้จบตาฉันก็แดงก่ำเลย เจ้าของร้านถึงกับเดินมาถามว่า อร่อยมากขนาดนั้นเลยเหรอ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า อะไรเนี่ย ฉันยังไม่พร้อมเลย โฆษณานี้มันแก๊สน้ำตาชัดๆ ดูจบแล้วร้องไห้ น้ำตาไหลพรากเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เรื่องที่น่าซึ้งใจแบบนี้ควรสักให้ฟรีไปเลย ไม่เก็บเงินก็ไม่เป็นไร ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ฉันหวังว่าจะมีวิธีรักษาโรคอัลไซเมอร์ หรือมียาที่ช่วยรักษาในเร็วๆนี้ เพราะความทรงจำคือสมบัติอันล้ำค่าของชีวิต ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า โฆษณานี้ซึ้งมากเลย ถ้าช่างสักในเรื่องเป็นลูกชายของเธอ คงจะเรียกน้ำตาได้มากกว่านี้อีก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ชอบเรื่องนี้จัง ฉันก็จะสักของที่ฉันมักจะลืมไว้บนตัวเหมือนกัน สักแล้วจะได้ไม่ลืม จำได้ตลอดชีวิต ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับรอยสักที่ดีมาก เพราะฉะนั้นรอยสักทุกรอยของผมจึงมีความหมายที่สำคัญเสมอ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า แม่ของฉันก็เป็นโรคความจำเสื่อมในระยะเริ่มต้นเหมือนกัน พอดูเรื่องนี้แล้วฉันรับไม่ไหวจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โฆษณานี้เหมือนหัวหอมลูกใหญ่ ฉันร้องไห้ตั้งนาน น้ำตายังไหลไม่หยุดเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ซึ้งมากน้ำตาไหลเลย ความรักของแม่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในโฆษณามันเป็นเรื่องจริง ที่พอเราแก่ตัวลง ความทรงจำก็จะค่อยๆหายไป ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า โฆษณาและหนังสั้นของไทยทำให้มีอารมณ์ร่วมสุดๆ บางทีทำหนังเหมือนโฆษณา แต่บางทีก็ทำโฆษณาเหมือนหนัง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โฆษณาของไทยล้ำหน้าไปไกล และซึ้งกินใจอยู่เสมอ เรื่องนี้ทำให้คิดถึงแม่เลย ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า มันซึ้งมากน้ำตาไหลเลย แม่ทุกคนบนโลกนี้รักลูกเหมือนกันหมด ผมรักแม่นะ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เป็นโฆษณาที่ซึ้งมาก แต่ว่าฉันคงแชร์ไม่ได้ เพื่อนฉันเพิ่งเสียแม่ไปเมื่อไม่นานมานี้ ฉันกลัวว่าเขาจะรับไม่ไหว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เรื่องราวแบบนี้มันดีนะ ดูแล้วซึ้งมาก รู้สึกจุกที่คอ ไม่มีใครแทนที่ความรักของแม่ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า รอยยิ้มของช่างสักในโฆษณาอบอุ่นมาก ช่างสักหลายคนน่าจะเจอเรื่องราวที่น่าซึ้งใจบ้าง ไม่มากก็น้อย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า โฆษณาของไทยนี่มันสุดยอดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นแนวสร้างแรงบันดาลใจ ตลกหรือเศร้า ก็ทำได้ดีมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เป็นช่วงเวลาที่ซาบซึ้งใจจริงๆ โฆษณาของไทยมีคุณภาพมาก สามารถเข้าถึงและสัมผัสหัวใจคนได้เสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ฉันเคยดูแลคนไข้ที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ เคยเห็นทุกช่วงเวลา ทุกช่วงอารมณ์ ถึงเขาจะความจำเสื่อม แต่เขาก็อยากได้ความรักความอบอุ่นเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ภาวะสมองเสื่อมนี่น่ากลัวจริงๆ ฉันก็กลัวจะลืมตอนแก่เหมือนกัน คงจะต้องไปสักอะไรไว้บ้าง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โฆษณาไทยเรียกน้ำตาของฉันได้อีกแล้ว ความรักของแม่เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เรื่องนี้โดนใจฉันมาก ตอนนี้ฉันใกล้จะอายุ สี่สิบเจ็ด ปีแล้ว และฉันมีภาวะสมองเสื่อมตั้งแต่อายุน้อย ฉันมีลูกสามคน สองคนโตแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกัน และลูกคนเล็กอายุ สิบเจ็ด ปี เขาเห็นทุกอย่างที่ฉันกำลังเผชิญอยู่ ฉันไม่อยากลืมเลย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า รอยสักไม่ได้เป็นแค่งานศิลปะ แต่บางครั้งมันคือสิ่งล้ำค่าที่มองไม่เห็นด้วยสายตา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือการลืมบางอย่างที่สำคัญในชีวิต ถ้าคิดว่าเราต้องลืมใครสักคนที่เรารักที่สุด มันคงเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเลย และความคิดเห็นสุดท้ายได้กล่าวว่า แม้แต่ช่างสักลายก็ยังรู้สึกได้ว่าไม่มีใครรักคุณไปมากกว่าแม่ของคุณแล้ว เพื่อนมาแล้วก็ไป แต่เมื่อถึงเวลาที่ชีวิตตกต่ำ แม่จะยังอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับความคิดเห็นของชาวไต้หวันกับโฆษณารอยสักของแม่ โฆษณาบางครั้งก็ไม่ได้สร้างมาเพื่อขายของแต่เพียงอย่างเดียว แต่มันคือสื่อ มันคือความรู้สึกของคนทำโฆษณา ที่ทำให้เราตระหนักคิดถึงความสำคัญของสิ่งต่างๆ ซึ่งในเรื่องนี้ก็คือแม่ คนที่เป็นผู้ให้กำเนิดของพวกเราทุกคน แอดมินลงคลิปนี้วันที่ สิบสอง สิงหาคม ซึ่งเป็นวันแม่ ก็ขอฝากทุกคนให้รักแม่มากๆนะครับ แอดมินก็รักแม่นะ สำหรับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โดยการแปลได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติ แล้วนำมาเรียบเรียง หากผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ